สบายดีแนะนำชื่อนะพ่อ
ຊື່ສິດ
ชื่อซิด
ครับ ลูกลุงเขียน
โอ้อัน
และก็
อายุเจ้าจักปีแล้ว
อัน 64เกิด02ผม ลูกลุงเขียนนี่คือญาติลุงเขียนนะได้ยินพ่อเว้าว่า พ่อเว้าหันคือ อีนายยายเองกับอันนี้เจนว่าพื้นภาษาโซนะ
อ่าอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวนะ
อ้าวและเจน
อ้าว
เจน
นาบ้าวนะเออนาบ้าว
นาบ่าวนาบ่าวหันเจน
เออนาบ้าว นาบ้าวน้องของพ่อ
คือมันยิ่งหันคืออีนายเองยายเอง
อ่า กับ
คือน้องของพ่อได้ยินพ่อเว้า
น้องของพ่อ
พ่อเลยเสียอยู่บ้านโซ่หอนี้เลยอยู่บ้านคุณฮูหอนี้ เมื่อก่อนเราแต่งงานอยู่กุสุมานได้ลูก3คน ที่กี่เราอยู่กุสุมาน3คนที่แรก เราได้ลูก3คนมันยิงมดอีคอมีหอมีน้อมแล้วก็เราเมียเราตายตัวหันเรามาเอาแม่ผม
อ่า
ไม่เอานี่แหละพอดีได้บักซิดอีลิศยังอยู่ลูก2คนเดียวนี้
อันความหมายคือ เราตามหา
อัน และอันพ่อเจ้าเราอยู่บ้าน
พี่น้องทางพ่อบ่
อยู่ทางพ่อทางพ่อเสียแล้ว
ตามหาพี่น้องทางพ่อแต่ว่าพ่อของเจ้าหาเสียแล้ว
พี่น้องกับพ่อ
เสียแล้วเสียนะ
และพ่อเจ้าหาชื่อเขียนเออ
เขียน ญาตินั่นแหละ
พี่น้องทางพ่อหาอยู่บ้านใดเมืองใดของประเทศลาว
ประเทศลาวบอกคือได้ยินแม่เว้าเนาะได้ยินแม่เว้าหัน
เลย
คือว่าอยู่บ้านธาตุบ้านโพนก็บ่แม่นอยู่บ้านโพนอยู่บ้านธาตุ
เมือง
ยมราช
เมืองยมราชเนาะ
ครับ
บ้านธาตุแต่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามที่เหลือแล้วยังไผแน่พังนั้น
ยังไผอันนั้นล่ะเบ้อก็ยังว่าคิดฮอดอยู่ก็ว่าบ่แม่นฮักต้นตระกูลเขามีตระกูลดังๆตระกูลมีหมด
อ๋อ
ญาติทางนี้ไปนำไปนอนอยู่พุ่นก็มีแม่ผมกับถือผ้าผมนี่แต่น้อยๆก็ไปนอนอยู่พุ่นแม่ผมเว้าอ่ะนะเว้าใส่ผมอ่ะนะผมก็บ่รู้จักดอก มันก็เป็นแบบนั้น
พ่อเจ้าเลยชื่อเขียน
เขียน
ก็เป็นคนพื้นฐานอยู่อันบ้านธาตุเมืองยมราชนั้น
แล้วก็ ครับ
เออแล้วยกย้ายสร้างครอบครัวมาอยู่ฝั่งนี้
บ่แม่นนี่ซึกนี่เสือแล้วมาเอาเมียอยู่
นี่
กุสุมานเฮานี่
โอ้นี่ซึกนี่เสือแล้ว
เราได้เมียตัวนี้เราได้ลูก3คนมันยิ่งแล้วเราเมียเราตายแล้วมาเอาแม่ผมแล้วได้ผมอยู่กุนฮูนี่
อืมโดยโดย
อยู่บ้านนอกคนนี้แหละได้ในสิทธิ์ในกำลังฤทธิ์
โดยโดย
แม่ก็ตายแล้วแล้วยังสองไอ้น้องเดี๋ยวนี้ก็ผมก็มีครอบครัวเลยแล้วว่ามีลูกมีหลาน
แต่มันนี่เนี่ยอยากตามหาญาติทางพ่อ
ไว้ยั่งไว้ยั่ง
ยังบ่ญาติทางพ่ออันคือสิบ่มีเลยแหละมันมีแต่ลูกหลานรุ่นผมนี่แหละ
แบบ
พ่อหันสิบ่มีแล้วมันเสียหมดแล้วแหละตามเบิ่งทางพ่อหัน
แล้วเจ้าตามหาญาติทางใด
เอากระทั่งทางพ่อหันแล้วมันญาติลูกหลานลาวหันนะญาติ
แต่พ่อเนี่ย ย่านลูกหลานพวก
โอ
ว่า
นั้นน่ะ
้
ลามี
นะ
ญาติลูกหลานของ พ่อเจ้า
มันมี
ก็ที่จริง
ญาติว่าเขาฮู้
มีอยู่บ่
แม่เฒ่าเองเนาะแล้วก็อัน
นี่เจน
เอา
ลูกอันนี้เจนนะบ่าวเจนบ่
นาเบ้า อันนาเบ้าเจนซื้อ
กับลูกอเวียเองบ่น้องพ่อผมอะนะ
ยังอยู่ น้องพ่อเราอยู่พุ่น
น้องพ่ออยู่พุ่นละชื่
เจน
อแจน
เจน
กับซื้อเอง
ผู้ชาย
กับชื่อแอง
อเวียเป็นแม่ยิงหั่น
อันนั้นละผู้หญิงน้า
น้าสาวนาเบ้ากับน้า
นะ
สาว
สาว
สาวเอง
เออน้าสาวเองกับ
น้าสาวเองกับนาเบ้าเจน
น้าบ่าว
นะบ่าวเจน
เออยังสองคน
แล้วลูกหลานเขายังบ่
ก็บ่ฮู้
โอ
นะ
ได้ยินแต่เพิ่น้เว้าในหันหลายคนก็บ่ฮู้ไอ้น้องเขาได้ยิน
โดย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 
จำแต่ในหันแม่เว้าใส่นะพ่อผมนี่คือนายเขียน
พ่อ
โดยโดยโดย
อายของ อ่า ไม่เท่าเจนน่ะไม่เท่าเองเนาะแต่แม่นว่า อยู่บ้านธาตุมีบ่อายชื่อเกียนน่ะนะและ
แต่กี้ลูกหลานเรานี่ก็ยังลูก
แม่น และเรายังอยู่บ่หรือเราเสียแล้วเราอยากรู้จักว่าลูกหลานพวกนั้นแล้วยังอยู่บ่นะ
ซุมหันแค่นั้นเอง
แต่เขาน่ะอาจจะบ่อยู่แล้วแหละแต่ว่ายังลูกหลาน
โดยโดยโดยอยาก
บ่อยู่
เขา
ฮู้ลูกหลานของพ่อนะ
อยากรู้
อัน
เออ
ลูกหลาน
นั้นละเบ้อ
แม่นแหละ
พ่ออัน
คือผมนี่ละเบ้อพ่อผมก็บ่อยู่แม่ก็บ่อยู่เลยบ่นี่
โดยโดยโดย
แต่ว่าอยากรู้จักกับลูกหลานน่ะยังอยู่บ่
อยาก ว่า
และผ่านมาแล้วเจ้าก็บ่เคยเดินทางไป
บ่แล้วอยากไปนำผอเสี่ยวผอขมี
พอบุญมีพอบุญมีบ้านนาคำ
ฮู้จักอยู่ บุญมีหั่นน่ะเสี่ยวได้หั่นผอได้
โดยโดยโดย
แล้วเพิ่นก็พวกเราไผนี่ก็บ่กล้าไปนำเขาเฮาหนึ่งบ่มีเงินสอง
โดย
ลูกเมียก็บ่ให้ไปนะเอาเมียไทยนะ <laughs> เนาะเฮาก็บ่ได้สลอแนวนั้นดอกนะ
แล้วก็เลยมีแต่ อันแม่เว้าสู่ฟังเออแม่เว้าสู่ฟังว่าญาติของพ่อชื่อจังซั่นจังซี้แต่บ่ฮู้ว่าลูกหลานเพิ่นน่ะชื่อแนวใดแล้วก็ญาติของพ่อน่ะบ่ฮู้ว่ายังหรือบ่เออความหมายคือนั้น
มีแต่แบบนี้ แค่ ก็บ่ฮู้อีก ความหมายแค่นั้นเอง
เออ
ฮู้แต่น้องของพ่อ
เออฮู้แต่น้องของพ่อ
ย่านว่าฮู้จักว่าคือพ่อผมนี่นายเขียน
โดย
และก็ น้าบ่าวแบบใด
น้าเบ้าและซื้อเจน
ชื่อเจน
น้าสาวและซื้อเอง
ชื่อเองยายเองแค่นั้นเองผมจำได้
มีแต่
แต่ว่ายังลูกหลานของเขานั่นแหละอาจจะยัง
มีแต่ โดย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 
อาจจะยั่งบ่หรือบ่ยั่งอะนะ
อันนี้ละ
มีแต่ตาม
นะ
เออมีแต่แนวนั้น
แล้วเนาะ
เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรยังจะแจ้งให้ฟังนะ
แหละโดยโดยโดย โดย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 